ดีครับ วันนี้มาปลูก ฝรั่งหงเป่าสือเพิ่มนะครับ ที่ทำกิ่งไว้เราเอามาปลูกแล้วนะครับ เอามาเพิ่มก่อนเนาะลูกค้ารอก่อนนะ <laughs> นะครับนี่ เอามาเพิ่มนะครับ อยู่ใกล้กับต้นมะเดื่อนะครับ ก็วันนี้เสริม ฝรั่ง หงเป่าสือฝรั่งไส้แดงนะครับไป7ต้นนะครับ ก็ปลูกแบบ สไตล์ผมเลยนะครับ คือพูนดินนะครับ พูนดิน ขึ้นมานะครับ พูนดินขึ้นมาแล้วก็ปลูกนะครับ เดี๋ยว เย็นช่วงเย็นๆผมก็จะไปหาฟางมาปิดนะครับ ปิดลงไปบน โคนต้นนะครับ แล้วก็เอาดินกบอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อกัน ไม่ให้ไก่มองเห็นเขาจะได้ไม่คุยนะครับถ้าเห็นเป็นดินเปล่าๆเขาจะไม่คุยนะครับ แต่ถ้าเห็นมีหญ้า ปกปิดอยู่หรือฟางปิดอยู่เนี่ยเขาจะคุยนะครับ คุยหาหนอนเนาะ นะครับ ก็ ลงใหม่ไป7ต้นนะครับ ฝรั่งหงเป่าสือฝรั่งไส้แดงนะครับ ก็ ลงไปแน่นๆให้แน่นๆที่ไว้ก่อนนะครับเนาะ เพราะว่าอันไหน ถ้าเกิดเขาโตขึ้นมา ถ้าเกิดว่าอันไหนเราไม่ชอบเราก็ค่อย ตัด แต่งหรืออันไหนที่เราจะเอาไว้เราก็คัดไว้ก็ได้นะครับ เราไม่เอาเราก็ตัดทิ้งนะครับเนาะ นะครับ อันนี้หงเป่าสือนะครับเนาะฝรั่งไส้แดง อะไร อันนู้นนะครับ มีอยู่ต้นเดียวยังไม่ได้ขยายกิ่งพันธุ์เลยนะครับ นี่ แดงอโยธยานะครับ วันนั้นที่ผมให้ดูเขามี เพี้ย แล้วก็มดคันไฟช่วงนี้ก็ เพี้ยก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ เรา เอา น้ำส้มฝัดไม้มาฉีดพ่นนะครับ ก็ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว นะครับ เดี๋ยวรอให้นั่นๆก็น่าจะทำกิ่งขยายเพิ่มออกไปอีกนะครับเนาะ เพราะว่าค่อนข้างจะราคาสูงนะครับ แดงอินโดนะครับ ราคาค่อนข้างจะสูง เราก็ทำเองขยายปลูกเองเนาะ เวลาเราขาย ผล เราขายไม่แพงได้ เพราะว่าของเราเองนะครับเนาะ อันนี้ก็ เป็น มะไฟสีชมพูเนาะนู่นก็หงเป่าสือที่ปลูกไว้นะครับ7ต้นนะครับ วันนี้ ปลูก7ต้นนะครับ ก็ปลูกแบบสไตล์ของชนบทบ้านเมียเลยนะครับพูน กระทะฟั่มหรือที่ผมเรียกว่ากระทะฟั่มนะครับ ราก ฝอยเขาจะได้อยู่ข้างบนเนาะออกมาปุ๊บ ก็จะการดูแลจะง่ายนะครับรากฝอยรดน้ำพอชุ่มๆเขาก็ได้น้ำได้นั่นแล้วนะครับไม่เหมือนถ้าเราไป ฝังลึกนะครับแล้วถ้าเกิดเป็นหน้าแล้งขึ้นมา เราต้องรดให้ชุ่มนะครับ แล้วพอเขาทะลุนั่นออกไปปุ๊บเนี่ยมันจะไปเจอดินดานนะครับทำให้ ต้นไม้เราไม่ค่อยจะโตนะครับแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยรากเขาจะอยู่หน้าดินนะครับเรา รดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดิน รดน้ำใส่ปุ๋ยนั่นปุ๊บเนี่ย เขาจะโตไวนะครับเราก็ไม่ตุยนะครับก็คนปลูกก็มีกำลังใจนะครับผมเนาะ หลักการปลูกลองดูนะครับลองดูหลายๆวิธีนะครับอันนี้ก็ กล้วยไข่นะครับกล้วยไข่ก็ออกแล้วนะครับกล้วยไข่โอ้โหกล้วยไข่ผมสุกเหลือง นะครับต้นที่ตัดไปต้นนี้เนาะเนี่ยตอนนี้สุกละ เดี๋ยวจะพาไปดูกล้วยไข่นะครับ โอเคเดี๋ยวพาไปดูกล้วยไข่ที่มันสุกแล้วนะครับเนาะ สีน่ากินมาก ก็รู้สึกว่าเริ่มแน่นนะครับเริ่มแน่นแล้วเพราะว่าเรา ลง ไปเพิ่มอีกเนาะเดี๋ยวอันไหนที่ ถ้าเราไม่เอาเราก็ค่อยเอาออกเนาะแต่ตอนนี้คือปลูกไว้ก่อนนะครับเนาะ ปลูกเอาไว้ก่อน ก็ดูลิ้นจี่ นะครับลิ้นจี่จักรพรรดิดูเขาแตกใบอ่อนเนาะนี่ถือว่าดีนะ ระบบรากเขาก็จะอยู่ด้านหน้าดินนี้เลยนะครับลองนะลองเอาไป ทำตามกันนะครับลองไป ขุดหลุมตีหลุม ลองปลูกแล้วก็ปลูกแบบกระทะฟ้ามแบบนี้แล้วก็ลองรดน้ำอาจจะได้ดูความแตกต่างของเราเองเลยนะครับลองดูนะครับแล้วจะบอกว่า วิธี ชนบทบ้านเมียวิธีชนบทบ้านเมียดีนะครับ ก็ดูร่มรื่นนะครับเดี๋ยวก็จะร่มรื่นเพราะว่าใบกล้วยเขาก็จะมาปิด ช่องแบบนี้เนาะ ก็ทำให้ผลไม้ที่เราปลูกไว้ยังปลูกใหม่ๆเนี่ยเขาก็ยังพอไม่โดนแดดจัดๆนะครับ แดดจะจัดก็ช่วงเที่ยงไปแล้วนะครับช่วงเที่ยงไปหาบ่ายนะครับแดดจะจัดจะร้อนนะครับแต่ช่วงเช้าเนี่ยต้นไม้ชอบนะครับแดดอ่อนๆไม่แรงไม่ร้อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับในการปลูก ฝรั่งหงเป่าสือ ที่ปลูกลงใหม่7ต้นนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะครับเริ่มปลูกตั้งแต่วันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูกล้วยนะครับ นี่ครับเป็นยังไงครับ กล้วยไข่ของผมนะครับ <laughs> เอาเหลืองน่ากินหวานนะครับ รสชาติไม่แพ้กำแพงเพชรแม้แต่นิดเดียวนะครับ <laughs> สีน่ากินนะครับ อร่อย หวานอร่อยนะครับ ปลูกอันนี้เราไว้กินเองนะครับ เพราะว่าเราเอาหน่อไปปลูกเป็นหน่อใหญ่เนาะ เขาก็เริ่ม ให้ผลนะครับ แต่เป็นหน่อที่เราเอาไปปลูกแล้วเขายังไม่สมบูรณ์ดี เดี๋ยวดูลูกเขาที่เขา แตกมาใหม่นะครับ น่าจะดีอยู่นะครับ เป็นยังไงครับเป็นไงเหลืองสวยโอเคครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา ชอบกดไลค์ใช้กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับชนบทบ้านเมีย วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม